<laughs> ฉันคือสองนักรบในตำนานนะฮะมึงเห็นชุดกูไหมเนี่ย <laughs> ดูตาของมันสิครับมันเหมือนจะฆ่ากูแล้วเนี่ย
เอาละครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies กันอีกครั้งแล้วนะครับผมตัวนี้ก็คือมันแปลตรงตัวก็คือผักชีฝรั่งใช่ไหมเนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเล่นตัวนี้กันนะครับว่ามันจะหรอยแค่ไหนนะครับซึ่งตัวนี้นะมันจะใช้ sun อยู่ที่ ห้าสิบ เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ recharge อยู่ที่ สิบห้า นะครับผมก็ถือว่าเร็วพอสมควรเลยนะครับแล้วก็พลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เลยนะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับแรงมากนะครับผมตัวนี้โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปลองกันดูสิครับว่ามันจะหรอยแค่ไหนนะครับตัวนี้
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม
และเราก็มากันในด่านอียิปต์อีเปิดนะครับผมเจอกับไอตัวไฟนะผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถสู้กับตัวไฟได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอเอาไปก่อนอ่าตัวนี้ไปนะผมสองตัวไปเลยโอเคครับเดี๋ยวที่เหลือก็ขอเตรียมการก่อนสักครู่นะฮะ
โอเคครับ
เอาไปประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะครับไม่ต้องเอาตัวยิงไป <laughs> ดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับตัวยิงไม่ต้องนะครับขอบ้องอย่างเดียวโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็
ไปกันเลยมาสิมาไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ
นี่สร้างไว้ก่อนเลยนี่ทานตะวันก็สร้างไปด้วยนะครับอุ้ยวันนี้เราขอใช้เสียงหล่อกันหน่อยแล้วมาแล้วไอตัวไฟไอตัวไฟมาแล้วนะครับเรามาลองดูกันสิครับว่าตัวนี้มันสามารถฆ่าตัวไฟได้หรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยว ด้านหน้ามีระเบิดนี่ว่า เออตายห่าแล้ว <laughs> เร็วจ้าดเลยนี่มาแล้วครับปึ๊บปั๊บมาเลยมาเลยขอมาเยอะๆนะครับวางไว้ครบทุกอันก่อนนะครับผมสิบห้าวิก็ถือว่าเร็วพอสมควรเลยนะครับมันต้องรอให้ซอมบี้เดินผ่านไปก่อนนะครับแล้วมันถึงจะขึ้นมานะครับแล้วก็มันก็จะต่อยครับต่อยนี่เห็นไหมต่อยต่อยได้ด้วยนะครับอือมาแล้วมาแล้วตรงนี้วางไว้ก่อนเลย very good นะครับอย่าเพิ่งแดกนะโอ้มึงโยนแบบนั้นเลยเหรอ โอ้มึงโยนหน้าด้านมากนะครับ <laughs> โอ้โหให้เดินผ่านไปเร็ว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 ต่อยต่อยต่อยแล้วนี่พาจะนักมวยมาบอกเลยด่านนี้ปื๊บต่อยไปเรียบร้อยด้านบนต่อยต่อยปื๊บเรียบร้อยเหมือนกันนะอุ้ยสุดยอดนะครับอันนี้ก็นักมวยต่อยไปก่อน <laughs> นี่ด้านบนเหมือนกันนะครับผมวางไว้อีกสักอันก็แล้วกันถุงเงินถุงทองมาหน่อย very good ครับผมปึ๊บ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 อ่าเดี๋ยวบรรลุธรรมวางไว้ด้านหน้าก่อนนะครับต่อยต่อยนี่เป็นไง ที่สองทีนะครับผมมาดูกันซิว่ามันจะสามารถชนะตัวไฟได้หรือเปล่านะครับตัวนี้เนี่ย ไหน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 มาเร็วมาเร็วเฮ้ยมีสิทธิ์เว้ย มีสิทธิ์ชนะนะครับไหนดูซิปึ๊บขึ้นมาต่อยปึ๊บนี่เน่ตัวไฟก็ไม่วายสุดยอดเลย <laughs> wave แรกโอ้มันมี wave เดียวเลยเหรอวะเนี่ย อะไรจะเร็วกันพันนี้ <laughs> อะไรมันจะเร็วขนาดนี้ไหนถ้าเราใส่ ulti มันจะเป็นยังไงครับเนี่ย ใส่ไปปึ๊บลองดูซิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มันเดินมาก่อนให้มันเดินมาก่อน ปึ๊บแสนตีอ๋อมันจะกระจายนะครับผมโอเค ไม่ทันได้ดูเมื่อกี้เนี่ย มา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 แสนตีไปอีกกระจายไหมปึ๊บโอเค very good นะครับผมเออไม่ทันได้ดูเมื่อกี้กระจายได้ด้วยนะครับผมแถมมันป้องกันด้านหน้าได้ด้วยนะครับมาต่อยต่อยไปเลยนี่ปึ๊บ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 โอเคโอเค very good very good มาก ไหนไหนไหนเอานี้วางครบเลย ปึ๊บนี่แน่ต่อยไปเรียบร้อย <laughs> ชนะนะฮะ very good มาก
<laughs> เราก็พามันมาสู้กับอ่าไอตัวขุดกันบ้างนะครับผมว่ามันจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับ
ตัวนี้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวขอเตรียมการก่อนสักครู่เดียวนะฮะโอเคแล้วครับเอาไปประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับมาดูซิว่ามันจะสามารถสู้กับไอตัวขุดได้หรือเปล่านะครับแล้วก็บักพี่ตัวใหญ่นะ <laughs> มันสามารถสู้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมโอเคแต่พร้อมกันแล้วไปกันเลยครับไป
มาสิมานะครับ
ด่านนี้มันก็มีอีเวนต์ด้วยนะครับต้องทำคะแนนให้ถึงเท่าไหร่วะเนี่ย ทำพระอาทิตย์ให้ถึง ห้าพัน นะครับจะไหวหรือเปล่ามาดูกันแต่กูดูท่าน่าจะไม่ค่อยไหวนะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ววางวางไว้ก่อนเลยตรงนี้จัดไปปื๊บหนึ่งแล้วสองไปตรงนี้นะครับปื๊บปั๊บมาแล้วเจ็ดร้อยกว่าแล้วนะครับบรรลุธรรมวางไว้ก่อนเลย
นี่ต้อยต้อยไป
ต้อยอืบเรียบร้อย very good เลยสุดยอดมากนะปึ๊บปึ๊บเก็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 บไปอื้อได้มากลับมาด้วยนะครับ very good ไอตัวนั้นมันสามารถต่อยตัวนั้นได้หรือเปล่าครับเออมันสามารถต่อยตัวยุงได้หรือเปล่าครับ
ต่อยต่อยเร็วต่อย
ตัวยุงตัวตัวยุงตายไหมตายไหมเออได้อยู่อ่ะเฮ้ยได้อยู่นะครับปึ๊บต่อยเลยเร็วไอซินเดอเรลล่าต่อยนักมวยก็ต่อยไปกัน <laughs> เน้นแต่ตัวต่อยนี่บอกเลยด้านนี้ต่อยโอ้โอ้โอ้มันขุดได้วะเฮ้ยเดียว บ้าบอแล้วมึงมึงจะขุดทำไมฮะมึงจะขุดทำไมนี่นักมวยไปด้วยนะครับเน้นต่อยอย่างเดียวเลยวางวางผิดที่แล้วกูอืบไปตรงนี้จัดไปเลยโอเคมาแล้วครับไอ้เบิ้มมาแล้วไอ้เบิ้มต้องใช้ไผ่เมานี่ยิงไปด้วยนะครับผมปึ๊บมาปึ๊บมาไหวหรือเปล่าครับเนี่ยจะไหวหรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้จัดไปก่อนเลยพามสองตัว very good นะครับยิงไปอีกให้มันถอยถอยไปก่อน
นี่ <laughs> มาแล้วมาแล้ว
ไอไอตัวไอตัวยักษ์มันเดินมายังไม่ถึงไหนเลยนะครับเนี่ยเออด้านบนไว้ก่อนปึ๊บจัดไป เอาไว้ครบทุกแถวก่อนนะไพเมานั้นบาซูก้าหรือบาซูก้าไปอีกสักอันก็แล้วกันนะครับผมมาละมาละไหนตรงนี้ไปเลยปามนี่โดน โอ้โอ้โอ้ไอขุดไอขุดเดียวไอขุดมาวะเฮ้ยเดียวได้บันไลมากเลยนะครับแพ้ตัวขุดตัวนี้เนี่ย อือโอ้โดนขุดว่ะ โดนขุดไปเออแต่ตอนต่อยจน
หลังหักแล้ว
คอหักหลังขุดคอขุดหลังหักอะไรวะเนี่ยปื๊บต่อยไปต่อยไปเออปึ๊บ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 ไปหัวเหล็กด้านล่างนะผมยังไม่มีเลยปึ๊บไปอีกหนึ่งนะผมต่อยต่อยเออต่อยไป wave สุดท้ายมาแล้วเหรอ wave สุดท้ายมาแล้วไอตัวยักษ์ก็ยังมาไม่ถึงไหนเลยนะครับใช้ไผ่เมากันเอาไว้โอ้ด้านบนก็มาว่ะเฮ้ยเดียว โอ้ my god เดี๋ยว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 ต้องใช้อ่าบรรลุธรรมตรงนี้ไปก่อนสักหนึ่งเออเรียบร้อยด้านบนก็เพิ่มไพเมาไปอีกนะครับนี่ยิงออกไปก่อนครับยิงออกไปก่อนเร็วๆยิงออกไปก่อนดันเอาไว้อืบเออโอ้โหด้านบนก็มาชิบหายอันนี้วางไว้ก่อนเออยิงออกไปยิงออกไปไพเมาด้านบนดันออกไปก่อนนะครับเออไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยนักมวยต่อยตรงนี้นี่ <laughs> หัวหลุดทีเดียวหัวหลุดเลยนักมวยเน้นแต่ต่อยอย่างเดียวด้านบนเอาไว้ตรงนี้ไอ้นี้ก็ สู้กับตัวใหญ่ไม่ได้นะครับตัวใหญ่ทุบทีเดียวหายเลยนั่นไงเหลือไอ้ยักษ์อย่างเดียวหรือวะเนี่ยนักมวยต่อยไปเลยนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บโอ้โดนทุบ โดนทุบหายไฟหม้อไปอีกหนึ่งนะครับเน้นไปเลยตรงนั้นแล้วก็ใส่ อ่าอันติเข้าไปนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยเชโด อันติเหลือตั้งเยอะกูลืมใส่ <laughs> แล้วเราก็มาในด่านน้ำแข็งกันดูบ้างนะครับมาดูซิว่าไอตัวนักมวยสองตัวตัวนี้นะ <laughs> มันจะสามารถรอดพ้นจากน้ำแข็งได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีตัวขว้างน้ำแข็งมาด้วยนะครับตัวนี้มันหลบอยู่ใต้ดินนะครับไม่รู้ว่าจะรอดได้หรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวมาลองดูกันซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคแล้วครับเอาไปประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ไปกันเลยครับผมด่านนี้นะครับเราต้องห้ามให้พวกซอมบี้เหยียบดอกไม้เด็ดขาดนะครับ
ไหนมาตรงไหนเหรอมาตรงนี้เหรอจัดไปเลยนี่
อันนี้ก็วางเอาไว้ก่อนนะครับสองแถวด้านล่างนะครับแกจงบรรลุธรรมไปซะ ไหนไหนบรรลุธรรมยังบรรลุธรรมซะอันนี้โอ้ชิบหายแล้วโดนเหมือนกันนะครับผมนึกว่าอยู่ด้านล่างแล้วจะไม่โดนปื๊บปั๊บยิงไปนะครับน้องไฟบรรลัยกันของเราอันนี้ด้านหน้าไม่เป็นไรครับผมวางไว้เยอะๆปื๊บปั๊บต่อยต่อยเร็วต่อยต่อยไปซะอืดแต่น้องไฟของเราด้านหลังก็ช่วยกันได้อย่างดีนะครับ ได้ไหมปึ๊บ เอาตายห่าเสียก่อน <laughs> บ้าจริงตรงนี้อ่าด้านบนนะครับเอาไว้ครบแถวก่อนบักไฟบักไฟมาแล้วนี่วางไว้เลย สองสาม อันนะครับผมไฟก็อีกหนึ่งนะครับจัดไปตรงนั้นถุงเงินถุงทองก็มาด้วยโอ้โห my god แข็งหมดแล้ว my god แข็งหมดแล้วอืบโอเคละลายไปก่อนนะครับผมโอ้ตรงนี้ยังไม่มีเลยเนี่ยลืมนะครับลืมไปได้ไงอ่าได้พระอาทิตย์กลับมาสักนิดก็ยังดีนะครับ ด้านหน้าด้านหน้าไปอีกไปอีกนะผมปึ๊บวางเขาเอาไว้วางเอาไว้อันนี้อีกหนึ่งตัวโอเคปึ๊บโอเคละลายไปซะโอ้ด้านบนนะครับแข็งอยู่แล้วนู่บ้าบอ my god ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บบรรลุธรรมไว้ตรงไหนดีครับเนี่ยไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ บรรลุธรรมไปแล้วอันนี้เอาไว้ได้สักสองแถวนะครับ ด้านบนไปอีกปึ๊บนี่ต่อยต่อยไปเลยเอาต่อยหัวเหล็กไปนี่นี่ตึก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 เรียบร้อยครับผมหัวขาด <laughs> เอออีกทีปึ๊บปั๊บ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 โอ้โหรัวหมัดสาวหมัดอย่างรุนแรงนี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปดีมากยิงเข้าไปอันนี้ก็กินเข้าไปด้วยนะปึ๊บโอเคแถวที่สองแถวที่สามอันนี้วางเอาไว้เลยดีมากอันนี้สองแถวไปครับผมโอเคอันติใส่ตัวนี้ไปเลยปึ๊บกระจายไปเป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยยังไหวอยู่นะครับตอนนี้อันนี้ก็เดี๋ยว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 น้องถุงอ่าบรรลุธรรมนะครับตรงนี้เลยปึ๊บ นี่แน่สองสามตัว ได้พระอาทิตย์กลับมาด้วย โอ้โอ้โอ้มาไกลเลยมึงเนี้ยมึงจะมาไกลไปแล้ว มาไกลก็ไม่เป็นไรนะครับตายห่าเหมือนกัน <laughs> โอ้ไอ้ยักษ์มาวะเฮ้ยไอ้ยักษ์มาปัญญาเกิดนี่พ่นไปเลยยักษ์นี่ปูดปูดปาดปูดปาดเป็นยังไงฮึดไหวไหมไหวไหมบรรลุธรรมใส่ยักษ์ได้ไหมเนี่ยบรรลุธรรมไปพามไม่ได้ <laughs> เออเอาตัวนี้วางไว้หลังยักษ์เลยนะครับผมต่อยมันต่อยมันเร็วต่อยต่อยเร็วต่อยได้ไหมต่อยปรึ๊บเรียบร้อยชนะมาได้นะอู้ได้ตังค์มาด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับน้องแคลอรี่นะครับตัวนี้มันก็สามารถจัดการพวกซอมบี้ได้นะครับผมเพราะว่าพลังการโจมตีของมันนี่ร้อยยี่สิบกันเลยนะครับแต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยนะครับโดนแดกไปนะครับถ้าเดินมา สองสาม ตัวพร้อมๆกันนี่มันอาจจะโดนแดกไปได้นะครับผมเพราะว่าต่อยตัวด้านหลังนะครับแต่ว่าตัวด้านหน้ามันแดกมันไปนะครับแต่ว่าพลังป้องกันของมันก็พันสามกันเลยทีเดียวนะครับผมเยอะอยู่นะครับผมและผมก็ชอบมันมากเลยครับเพราะว่ามันซอยหมัดจิ๊กๆเลยนะครับซอยจิ๊กๆๆๆชอบมากนะครับ <laughs> เพื่อนๆชอบตัวนี้หรือเปล่านะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับคลิปต่อไปจะเป็นตัวไหนตัวอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคสวัสดีสวัสดีไปละจุ๊บๆ